สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวปีระกากันบ้างนะครับ นี่คือพยากรณ์ดวงชะตาชาวปีระกาในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านนิสัยและบุคลิกภาพ เดือนนี้ชาวปีระกามีพลังงานรุนแรงอารมณ์แปรปรวน และมีความคึกคะนองกระฉับกระเฉงเป็นคนชอบท้าทาย ไม่ยอมใครง่ายๆ จึงอาจมีปากเสียงกับคนรอบข้างบ้าง ต้องระวังการโต้เถียงให้มากเพราะอารมณ์ร้อนแรงอาจทำให้พูดจาหยาบคายแรงเกินไปผู้ใหญ่ ควรชี้แนะด้วยสติและปัญญาไม่ควรใช้อำนาจเด็ดขาดจะดีกว่า ด้านการงาน ด้านการงานของชาวระกาค่อนข้างดีมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หากทำงานอย่างขยันขันแข็งมุ่งมั่นอย่าประมาทความมานะพยายาม จะได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจ ผู้ประกอบธุรกิจการค้าขายมีโอกาสขยายกิจการแต่อย่าหลงไหลนำไปสู่การเสี่ยงมากเกินไป ด้านการเงิน ด้านการเงินโชคดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือแต่การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้าง ก็สุรุ่ยสุร่าย ควรรู้จักวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีมีการออมเงินไว้ด้วยอย่าฟุ้งเฟ้อเลินเล่อจนเกินตัวรายรับดีแต่รายจ่ายก็มากตามไปด้วย จึงต้องระวังไม่ให้สูญเสียเงินทองไปโดยเปล่าประโยชน์ ด้านการศึกษา ด้านการศึกษาถือว่าโชคดีพอสมควรมีสมาธิจดจ่อกับการเรียนสามารถท่องจำบทเรียนได้ดีมีความคิดสร้างสรรค์แต่บางครั้งก็ชอบคิดว่ากวน ต้องฝึกสมาธิให้มากขึ้น ส่วนนักศึกษาที่กำลังทำวิทยานิพนธ์อาจพบอุปสรรคบ้าง ต้องมีความเพียรพยายามให้มากขึ้น ด้านการเดินทาง เดือนนี้มีเกณฑ์การเดินทางทั้งไกลและใกล้ได้พบเจอเพื่อนฝูงเก่าๆ ได้ไปท่องเที่ยวตามสถานที่สำคัญสำคัญแต่ก็มีเกณฑ์ประสบอุบัติเหตุ ขณะเดินทางด้วย โดยเฉพาะอุบัติเหตุ จากการขับขี่อย่างประมาท ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยรวมแล้วเดือนมิถุนายนเป็นเดือนโชคดีของชาวปีระกามีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้ ทั้งด้านการงานและการเงินแต่ก็อย่าประมาทเผลอใจระวังอารมณ์ร้อนแรงและการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยระมัดระวังในการขับขี่ยานพาหนะหากระวังข้อบกพร่องต่างๆได้ก็จะทำให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความมีโชคสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น โอกาสใหม่ๆทางด้านการงานสำหรับชาวปีระกาในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนมิถุนายนเป็นช่วงเวลาที่เปิดกว้างสำหรับโอกาสใหม่ๆ ทางด้านการงานสำหรับชาวปีระกาพลังงานเคลื่อนไหว และดวงการงานที่แข็งแกร่ง จะนำพาให้มีช่องทางใหม่ๆ เปิดออกรอคุณอยู่ทั้งในแง่ของการทำงานการเปลี่ยนงานการได้รับงานเสนอใหม่ หรือการริเริ่มโปรเจกต์ท้าทายใหม่ๆ สำหรับชาวระกาที่กำลังทำงานอยู่แล้ว เดือนนี้ถือเป็นโอกาสทองในการขยับขั้นก้าวหน้า ในสายงานของตนการทำงานหนัก และผลงานที่โดดเด่น จะได้รับการยอมรับและประจักษ์แก่สายตาผู้บริหารมากขึ้น อาจมีการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมาย ให้ดูแลหน้าที่ใหม่ที่ท้าทายความสามารถมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับงานดีๆเสนอเข้ามาจากแหล่งอื่น ซึ่งอาจดึงดูดใจ และน่าสนใจกว่างานปัจจุบันอาจเป็นตำแหน่งที่มีเงินเดือนและสวัสดิการที่ดีกว่าตำแหน่งที่ตรงกับความสนใจและความถนัดมากกว่าหรือตำแหน่งที่ท้าทายสำหรับการพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นการได้รับโอกาสเช่นนี้เป็นสิ่งที่คุณควรพิจารณาอย่างรอบคอบโดยชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียให้ดี สำหรับชาวระกาที่กำลังมองหางานอยู่เดือนนี้ จึงเป็นเดือนที่ดีดวงการงาน จะแรงพอที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการหางานที่ถูกใจและตรงตามที่ต้องการมากที่สุดอย่าพลาดที่จะตื่นตัวและจับโอกาสทุกที่ที่เปิดออกมาควรเพิ่มช่องทางหาข้อมูลงานว่างจากหลายทางทั้งช่องทางออนไลน์กลุ่มและชมรมต่างๆและการสอบถามจากเพื่อนฝูงคนที่คุณรู้จัก นอกจากนี้เดือนมิถุนายนนี้ก็เหมาะที่จะริเริ่มโปรเจกต์หรืองานด้านข้างของตัวเองขึ้นมาหากคุณมีแนวความคิดหรือไอเดียที่โดดเด่นเพื่อหารายได้เสริมหรือเป็นทางเลือกด้านอาชีพ ในอนาคตอาจเป็นการเปิดร้านออนไลน์ทำวิดีโอหรือ channel ออนไลน์รับงานนอกด้านอื่นๆ ตามความถนัดและความสนใจของคุณโดยในเดือนนี้พลังสร้างสรรค์และความคิดใหม่ๆจะไหลมาอย่างมากมายเหมาะที่จะนำมาสร้างหลักฐานโปรเจกต์ให้กลายเป็นจริงขึ้นมา อย่างไรก็ตามการจะตัดสินใจก้าวไปในหนทางใหม่ ทางด้านการงานนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องใช้ความพิจารณาที่ทีท่าวนชาวระกาควรจะประเมินตนเองอย่างจริงจังว่าความสามารถและคุณสมบัติต่างๆตรงตามที่องค์กรหรืองานที่พวกเขาสนใจหรือไม่พิจารณาถึงโอกาสในการเติบโตค่าตอบแทนสวัสดิการรวมถึงสิ่งแวดล้อมการทำงานที่เหมาะสมกับตนเองด้วยอย่ารีบร้อนตัดสินใจหากมีข้อสงสัยใดๆควรหาข้อมูลเพิ่มเติมให้มากที่สุด นอกจากนั้นในกรณีที่มีข้อเสนองานใหม่ๆเข้ามาชาวระกาจะต้องรู้จักประเมินสถานการณ์ปัจจุบัน เช่นงานปัจจุบันของตนเองนั้นมีความมั่นคงและมีแนวโน้มการเติบโตในอนาคตมากน้อยเพียงใด หรือองค์กรใหม่ ที่ให้ข้อเสนอมีความน่าสนใจและน่าเชื่อถือมากแค่ไหนเพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจอย่างรอบคอบ โดยสรุปเดือนมิถุนายนจะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสทางด้านการงานการเปลี่ยนแปลงและการคิดริเริ่มโปรเจกต์ เรียนท่านผู้มีอายุไข ขอขอบพระคุณที่ให้โอกาสข้าพเจ้าได้ทำนายดวงชะตารายเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านชาวปีระกาซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์และคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว โดยจะแบ่งออกเป็นสองประเด็นหลักคือด้านความรักสำหรับผู้ที่มีคู่ครองแล้ว และด้านความรักสำหรับผู้ที่ยังโสดอยู่ สำหรับท่านผู้มีคู่ครองในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ดวงชะตาด้านความรักของท่านมีแนวโน้มที่จะค่อนข้างราบรื่น เนื่องจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาและความสำเร็จ จะส่งผลดีต่อชีวิตคู่ของท่านเป็นอย่างมากความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักจะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นมีการปรับความเข้าใจ ซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งกว่าที่เคยการสื่อสาร และการไกล่เกลี่ยปัญหาจะราบรื่นขึ้นทำให้คู่รักของท่านมีความเข้าใจ ซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามท่านอาจจะต้องระวังไว้บ้างเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือเสียเงินไปกับการซื้อของฟุ่มเฟือย นอกจากกรนี้ยังอาจจะมีความขัดแย้งเล็กน้อยเกิดขึ้นบ้าง เนื่องจากดาวเสาร์และดาวอังคารส่งผลกระทบแต่ถ้าหากท่านใช้ปัญญาและสติในการแก้ปัญหาก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้อย่างราบรื่นสิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดเผยซื่อสัตย์และเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน สำหรับท่านผู้โสดช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสในการเปิดหัวใจรับรักใหม่ดาวศุกร์และดาวเนปจูนซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและจินตนาการจะช่วยเสริมสร้างบรรยากาศแห่งความโรแมนติกท่านจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆมากขึ้นโดยเฉพาะในสถานที่สาธารณะต่างๆเช่นร้านกาแฟสวนสาธารณะหรืองานสังคมอย่างไรก็ตามท่านอาจจะต้องระวังความสับสนในจิตใจของตนเองบ้างอาจจะมีความรู้สึกที่ขัดแย้งกันไปมาบ่อยครั้งระหว่างหวังจะมีคนรักใหม่แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าพร้อมหรือยัง สิ่งสำคัญคือท่านต้องฟังเสียงหัวใจของตนเองให้มากขึ้นอย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความไม่มั่นใจมาขวางกั้นโอกาสของท่านแต่ก็ต้องใช้ปัญญาและสติในการตัดสินใจด้วยเช่นกันช่วงเวลานี้อาจจะมีเรื่องราวทางเพศสนิทเข้ามาในชีวิตของท่านมากขึ้น ดังนั้นจึงควรใช้ความระมัดระวังบ้างอย่าหลงไหลจนเสียสติแต่ก็อย่ากลัวจนเกินไปจนพลาดโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามา โดยสรุปแล้วช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับท่านชาวปีระกาทั้งผู้มีคู่และผู้โสดที่จะได้สัมผัสกับรสชาติของความรักความเข้าใจอันลึกซึ้งและบรรยากาศแห่งความโรแมนติกอย่างเต็มเปี่ยมแต่ก็อย่าลืมใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตคู่ไปด้วยเพื่อให้ท่านสามารถเดินผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างราบรื่นและมีความสุขที่แท้จริง ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ